คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงแรกวันนี้ค่ะก็มาติดตามเรื่องของการแถลงผลงาน 60 วันแรกของรัฐบาลค่ะภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณ 20:20 น.นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนะคะท่านก็ได้แถลงผ่านรายการพิเศษ Change of Possibility นะคะจากนโยบายสู่การลงมือทำจริง 60 วันภายใต้รัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินค่ะทางช่อง NBT 2 HD NBT 11 แล้วก็ทางออนไลน์ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Facebook ของท่านนายกเองนะคะเศรษฐาทวีสินซึ่งถือว่าท่านเองก็ปลื้มนะคะกับผลการดำเนินงานของรัฐบาลในช่วง 60 วันแรกนะคะกับภารกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อที่จะผลักดันไทยเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนนะคะผ่านนโยบายค่ะทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะแล้วก็เน้น Quick Win 3 ประการค่ะคือการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสนะคะที่จะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวการเกษตรการต่างประเทศการคมนาคมพร้อมทั้งมีมาตรการเร่งด่วนนะคะกับการลดความเหลื่อมล้ำปราบปรามอาชญากรรมค่ะดึงเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติที่จะดันไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านโลจิสติกส์สำคัญของโลกอีกด้วยนะคะซึ่งรัฐบาลเองค่ะก็มีมาตรการเร่งด่วนระยะสั้นในการลดรายจ่ายให้กับประชาชนนะคะก็คือลดค่าไฟจาก4บาทกว่านะคะจนล่าสุดเหลือที่3บาท99สตางค์นะคะโดยที่ทางรัฐบาลค่ะได้สั่งลด2ครั้งนั่นหมายถึงรัฐบาลจะรีบลงมือทำก่อนถ้าหากทำได้ก็จะทำให้อีกนะคะแล้วก็เรื่องของการปรับลดราคาน้ำมันดีเซลแล้วก็จะเริ่มปรับลดราคาค่าน้ำมันเบนซินในวันนี้ด้วยนะคะรวมทั้งดูแลปัญหาหนี้ครัวเรือนลดดอกเบี้ยพักชำระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะส่วนการแก้ปัญหาระยะกลางนั้นนะคะทางรัฐบาลเองก็มีมาตรการเข้าไปดูแลเรื่องของการลดหนี้ของหนี้นอกระบบที่กัดกร่อนสังคมไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะกับดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมมีอัตราที่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะคะแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยหลุดจากวงโคจรหนี้นอกระบบยากนั่นเองนะคะถัดมาค่ะเป็นเรื่องของการเพิ่มรายได้นะคะซึ่งทางรัฐบาลก็มีแนวทางที่จะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกษตรกรทางรัฐบาลก็จะเข้าไปให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำการเกษตรค่ะใช้กลไกการตลาดในการเปิดตลาดใหม่ๆไปยังต่างประเทศก็ถือว่าเป็นการขยายโอกาสนะคะแล้วก็ยังเพิ่มความต้องการผลผลิตซึ่งก็จะทำให้ราคาของพืชผลเนี่ยสูงขึ้นตามมา นำไปสู่รายได้ของเกษตรกรที่มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะคะส่วนในภาคการท่องเที่ยวค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการที่จะมาเพิ่มรายได้ซึ่งทางรัฐบาลเองค่ะได้ให้วีซ่าฟรีกับชาวจีนไต้หวันแล้วก็อินเดียนะคะรวมไปถึงคาซัคสถานซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีรายได้แล้วก็กำลังซื้อสูงโดยจากข้อมูลเนี่ยพบว่ามีนักท่องเที่ยวจากคาซัคสถานเดินทางมาพักผ่อนที่ไทยนะคะอย่างจังหวัดพังงาเนี่ยถือว่ามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะอันเนื่องมาจากปัจจัยทางคมนาคมค่ะที่มีระบบขนส่งมวลชนรองรับนักท่องเที่ยวอย่างทั่วถึงนะคะแล้วก็มีการยกเว้นยื่นแบบตม.6 ผ่านด่านสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นการชั่วคราวที่จะรองรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ต้องการผลักดันค่ะให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปยังเมืองรองด้วยนะคะนอกไปจากหัวเมืองหลักนะคะอย่างเช่นที่น่านกาฬสินธุ์สุโขทัยอยุธยาค่ะเพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้ทั่วถึงเม็ดเงินเนี่ยมันก็จะไม่กระจุกอยู่ที่หัวเมืองใหญ่เพียงอย่างเดียวนะคะถัดมาค่ะเป็นเรื่องของนโยบายด้านคมนาคมค่ะซึ่งรัฐบาลเองก็ได้มีการเข้าร่วมประชุมที่เมืองปักกิ่งของประเทศจีนเป็นครั้งที่3นะคะก็มีการพูดคุยถึงประเด็นโลจิสติกค่ะทั้งภูมิภาคซึ่งเป็นดำริของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง10 ปีแล้วนะคะโดยประเทศที่อยู่ในแผนงานค่ะได้ยืนยันตามเจตนารมณ์ในการเดินหน้าต่อพัฒนาโครงการเนื่องจากว่ารถไฟความเร็วสูงค่ะก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะอย่างการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรผ่านทางรถไฟความเร็วสูงซึ่งต้องบอกว่าพี่น้องเกษตรกรไทยเราเนี่ยก็จะได้ประโยชน์อย่างมากค่ะเพื่อรักษาคุณภาพของพืชผลนั่นเองและนอกจากนี้นะคะเป็นเรื่องของการขยายโอกาสค่ะในช่วง 60 วันที่ผ่านมารัฐบาลก็เดินทางไปที่ UNGA นะคะหรือการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติค่ะก็ได้ไปพบกับผู้นำระดับโลกซึ่งในปีนี้เนี่ยหัวข้อหลักของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDGs ในการประชุมก็คือเป็นเรื่องของพลังงานสะอาดทางประเทศไทยเราก็ได้ใส่ใจเรื่องนี้นะคะมีการออกหุ้นกู้สีเขียวนะคะก็จะมีการระดมทุนแสดงเจตจำนงให้กับชาวโลกได้รับทราบค่ะว่าไทยเราเนี่ยมีเป้าที่ชัดเจนนะคะในการทำ Net Zero Carbon นะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในอุตสาหกรรมการผลิตนะคะแล้วก็รัฐบาลก็ได้ถือโอกาสในส่วนนี้ค่ะพบปะกับบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะที่เขาสนใจจะมาลงทุนในไทยอย่าง Google Microsoft Tesla ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงงานผลิตนะคะรวมถึงผู้ที่สนใจจะมาลงทุนให้ไทยเนี่ยเป็น Data Center นะคะก็ล้วนแล้วต้องใช้ทรัพยากรทั้งนั้นในส่วนของปัญหาอาชญากรรมค่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์และยาเสพติดนะคะทางรัฐบาลก็มีการวางมาตรการค่ะนโยบายแก้ไขปัญหาซึ่งเริ่มจากปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะที่ทางรัฐเนี่ยได้มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ MDES ทำงานร่วมกับตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อกวาดล้างให้เด็ดขาดนะคะทั้งเรื่องของการปิดบัญชีม้า ที่ต้องทำกันอย่างจริงจังนะคะแล้วก็ประสานไปยัง DSI ปปง.นะคะกำหนดให้เป็นคดีพิเศษค่ะเพื่อให้มีการยึดทรัพย์ตัดต้นตอให้เร็วที่สุดส่วนปัญหาหนี้สินหนี้ครัวเรือนนะคะท่านนายกระบุค่ะว่าช่วง10ปีที่ผ่านมาค่ะหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ขึ้นจาก76มาเป็น91ติดอันดับท็อป 20 ของโลกซึ่งถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องการลดในส่วนนี้ซึ่งทำได้2แนวทางก็คือเป็นการลดหนี้กับการเพิ่มรายได้นั่นเองนะคะส่วนประเด็นความเหลื่อมล้ำต่างๆนะคะที่ทางรัฐบาลก็มีการตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสังคมความเหลื่อมล้ำนำโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็มีการวางไทม์ไลน์ค่ะที่จะแก้ไขปัญหาไว้ชัดเจนแล้วก็ยังมีประเด็นการสมรสเท่าเทียมนะคะที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็สั่งการให้ทำเอกสารนะคะเรื่องของการสอบถามความเห็นของทุกภาคส่วนแล้วก็จะมีการนำเข้าครม.ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นจดหมายฉบับแรกนะคะที่จะถูกยื่นเข้าเปิดสภาครั้งถัดไปในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะคะรวมไปถึงสุราชุมชนอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเช่นกันค่ะส่วนเรื่องการเกณฑ์ทหารนะคะท่านนายกบอกว่าทางรัฐบาลก็ตั้งใจที่จะมีการเปลี่ยนระบบการเกณฑ์ทหารค่ะให้เป็นแบบสมัครใจนะคะซึ่งก็เป็นนโยบายที่มีการแถลงต่อประชุมรัฐสภาด้วยนะคะก็มีการหารือกับทางผู้บัญชาการเหล่าทัพเรื่องของสรรพกำลังของทหารนะคะว่าจะต้องลดอย่างไรบ้างแล้วก็ต้องให้เยาวชนเนี่ยมีสิทธิ์ในการเลือกประกอบอาชีพด้วยนะคะปิดท้ายรายการท่านนายกยังได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนอีกด้วยนะคะว่าเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของปากท้องนะคะซึ่งรัฐบาลนี้ก็พยายามที่จะ ทำทุกเรื่องอย่างเต็มที่นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้องว่าอะไรทำได้ทางรัฐบาลก็จะทำก่อนนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นผลงานหลังจากที่ เข้ามารับตำแหน่งได้ 60 วันนะคะที่เร่งแก้ไขปัญหารอบด้านโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนความอยู่ดีกินดีค่ะที่อยากเห็นพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะลืมตาอ้าปากได้นะคะแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมไปถึงทางรัฐบาลเนี่ยก็จะขยายโอกาสต่อยอดทุกความเป็นไปได้กับทุกโอกาสที่เข้ามานะคะ